ต่อไปนะครับก็จะเป็นของตัว Excel นะครับแล้วเราจะมาลองเล่นของตัว Plugin ของ Excel กันนะครับผม เราเข้าไปที่ตัว Excel นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือ A+ Plug-in for Excel นะครับ เราเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ ครับผมก็จะขึ้นแท็บ Ever เหมือนกันนะครับ โปรแกรม Excel นะครับ ก็เมนูลูกเล่นนะครับของตัว Plugin นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Microsoft Word เหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัว Capture กับ OCR นะครับผม ตัว Capture ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัว Capture หน้าจอ Full Screen นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น Windows ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น Area นะครับ คุมเฉพาะเลือกเฉพาะที่เราอยากจะ Capture นะครับผม แล้วลองมาเล่นกันนะครับผม อย่างอันแรกเลยนะครับก็คือตัว Full Screen นะครับ แล้วกดไปทีนึงนะครับผม ครับผมก็จะ Capture มาทั้งภาพนะครับ สามารถปรับแต่งขยายได้นะฮะ ครับผมแล้วก็มาดูตัวที่ 2 กันนะครับ ตัวนี้เป็น Windows นะครับ เลือกเฉพาะ Windows นะครับ ครับตัวนี้เหมือนกันนะครับ จะคล้ายๆกับของ Microsoft Word เหมือนกัน ลูกเล่นเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เลือกเฉพาะตัวนี้ Capture Area นะครับ เลือกเฉพาะส่วนที่เราอยากจะ Capture นะครับ ที่เราขอเปลี่ยนตัว Capture นะครับผม เปลี่ยนตรงส่วนของหน้าต่างตรงนี้ดีกว่า พื้นที่เอกสารนะครับ เลือกเฉพาะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เฉพาะส่วนตัวนี้นะครับผมจะเป็นเฉพาะส่วนที่เรา Capture มานะครับ ตรงนี้นะครับ 3 ส่วนนี่นะครับ แบบ 3 แบบด้วยกัน แล้วก็สามารถ Capture จากภาพ Visual เครื่อง Visual ได้นะครับ จะเหมือนกับ Word เลยนะครับผม ครับผม รูปเมนูหน้าต่างก็คล้ายๆกันนะครับ สามารถซูมเข้าก็ได้ ซูมออกก็ได้นะครับ หรือว่าจะรีเซ็ตก็ได้นะฮะ รีเซ็ตการซูมใหม่ หรือ auto focus นะครับ ปรับได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกก็ได้นะครับส่วนนี้ขอเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับผมก็คือจะเหมือน Word ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สามารถปรับเอฟเฟกได้ ก็มีการ roulette หมุนได้นะครับ การหมุนภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม ปรับความสว่างได้เหมือนกันนะครับ ครับผมอันนี้ส่วนตัวรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็จะมี 2 แบบด้วยกันแคปแบบ normal นะครับ ก็คือแบบปกติภาพแบบปกตินะครับผม แล้วก็ high quality นะครับ อันนี้ จะ capture ภาพแบบจากกล้องเลยนะครับ ความละเอียดของกล้องจริงๆเลยก็คือ 5 ล้านพิกเซลนะครับ รุ่นนี้นะครับผมที่ผมเล่นอยู่นะครับ เราขอมาลองแบบตัว Capture HD ดีกว่า นะครับผม ตัวนี้ต้องรอประมวลผลสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะเอาความละเอียดของกล้องจริงๆ 5 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้คือส่วนที่เรา Capture จาก เป็น High Quality นะครับ หรือว่า Capture HD นะครับผม ที่มาจากเมนูของ Capture ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ภาพก็จะ ละเอียดขึ้นนะครับ ชัดขึ้น ครับผมมาเมนูต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัว OCR นะครับ เดี๋ยวขอขึ้นชีตใหม่นะครับ ตัว OCR ก็คือ อย่างเมื่อกี้นะครับ Microsoft Word ก็จะคัดลอกข้อความนะครับ เฉพาะข้อความนะ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับ คัดลอกข้อความนะครับ แล้ว ข้อความที่เราจะ มา ทำ OCR นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของตารางนะครับ อันนี้คือแผ่นภาพนะครับที่ เป็นรูปของตารางข้อมูลตารางนะครับ ที่เราอยากจะทำ OCR นะครับ ก็ คล้ายๆกับ Word นะครับ ผมสามารถ OCR ทั้งภาพนะครับ หรือว่าเฉพาะส่วนที่เราอยากจะทำ OCR ก็ได้นะครับผม ทีนี้เรามาลองของ เฉพาะ เรามาลองทั้งหมดของ OCR ดีกว่านะครับ เราจะ OCR ทั้งภาพนะครับผม แล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกนะครับ เพื่อให้ที่ จะทำ OCR นะฮะ ก็ซูมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ ตรง Recognize นะครับ ก็จะ ประมวลผลนะครับ อันนี้ ในตัว output ที่ออกมานะครับ แล้วก็ทำการเพจภาพได้เลยนะฮะ เพจข้อความ ในรูปแบบของ Excel นะครับ นี่นะครับผม นี่ก็จะได้ส่วนที่เรา ทำ OCR ออกมานะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งข้อความนี้ได้นะครับ สามารถเลือกฟอนต์ปรับฟอนต์ปรับสีภาพหรือปรับสี ของตัวอักษรหรือ แก้ไขได้นะครับผม นี่นะครับ จัดให้อยู่ตรงกลางก็ได้นะครับ